ไม่มีใครมากำหนดชีวิตของเราได้ นอกจากตัวเราเอง วันเดือนปีเกิด เรากำหนดไม่ได้ แต่เราสามารถกำหนดชีวิตของเราได้ อะไรก็ตามที่คนอื่นทำได้ แล้วคนคนนั้นมีสองมือ สองเท้า สิบนิ้วมือ สิบนิ้วเท้า อะไรที่เขาทำได้ เราต้องทำได้ ถ้าวันแรกที่เราทำ เราทำได้ไม่เท่าเขา ทำได้ไม่ดีเท่าเขา หรือทำได้น้อยกว่าเขา เราอย่ายอมแพ้ อย่าท้อถอย แต่เราต้องพยายามทำต่อไป ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ จากความเคยชินจนกลายเป็นการพัฒนา แล้วเราจะเห็นว่าเมื่อวันหนึ่งมาถึง เราจะทำได้เท่าเขา และถ้าเรายังคงพยายามอย่างไม่ย่อท้อ ด้วยหัวใจที่สู้ จากเดิมที่เราเคยทำได้ด้อยกว่าเขา ต่ำกว่าเขา น้อยกว่าเขา ถ้าเรายังคงพยายามต่อไปเรื่อยๆ เราจะทำได้เท่าเขา และถ้าเรายังไม่หยุดความพยายาม แล้วเรายังพยายามต่อไปอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ในที่สุดเราจะทำได้มากกว่าเขา